สวัสดีจ้า
มันไม่ตายด้วยอีอ่ะ
สวัสดีจ้า ดีจ้า
ตายนะ
ว้าวเรียบร้อย
เรา เทลเลือดครึ่งหลอดตายอยู่นะเนี่ย
โอ้ย
โอเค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 
โอ้โห
ฮึบ
โอ้โห
ฮึบ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นหรือเปล่า
สีทอง
มันยืมได้เหรอหมดเนี้ยยืมไม่ได้ดิยืมได้เหรอ
ยืมไม่ได้
หมดนี้ยืมไม่ได้เลย
ยืมไม่ได้วันนี้
เออว่าหมดนี้ยืมมันอ๋อนี่
เอ้าอะไรของมึงอ่ะเอ้า
เสีย
เอาเปลี่ยนอยากยืม
เสีย
skin เนาะ
มันจะไม่ใกล้เคียงกับวัตถุประสงค์ของกูเว้ย
โคตรเชื่อเลยนี่แม่งต่อวันยืมได้5 ครั้งแม่งยืมอีกตัวแล้วดีกว่า ตัวให้ดิ
วันนี้ก็ยืมมาหนึ่งตัวนะแค่วันนี้นะ
ใช่ใช่ใช่มัน
มีอะไรบ้างวะ เล่นหน้าสีทอง
ทีเมอร์
สีทอง
ไอ้เหี้ยแม่งปวดหัว
Time Stealer กูว่าผู้คุมการเวลา
เมื่อกิน
ไม่ใช่ตัวมึงคิดบิงเหรอวะไอ้เหี้ย
เขาบิงได้ไงเขาถึงเป็นแบบผู้คุมการเวลาเขานี่เขาแหกกฎฟิสิกส์ไงนะบอกให้
เออ เออ
แต่จะแหกหน้าหรือจะแหกอะไรคิดดูอีกทีนะ
เอ้ยเกินไปไหม
ไอ้นี่มัน skin ID ไม่ใช่เหรอไอ้กบเนี่ย
ใช่แล้ว
จริงๆนั้นทุกคนคงจะมีนะน้อง
ไม่มีอ่ะไม่
ไม่มีไม่ได้กิจกรรมอ่ะพี่ไม่มี
กูไม่มีอ่ะ
ผมไม่มี
ไม่มีว่ะ
ผมไม่มีผมไม่เล่นกบ
เออมึงก็หมิ่นกบเกินนะ
ตัวกะเอ้ยไม่ใช่
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
สู้เทลไม่ได้เอาจบแล้วดี
skin เขาแรงกว่าเขาเล่น
อดีเล่นอะไรวะ
skin แรงกว่า skin เขาแรง
โอ้โอ้ โอ้มันโปมันโป
มันโปมันโป
ใช่ปะละ
คนไม่น้อยเลยทีเดียว โอเคเลยไม่ชนะ
ไม่อ่ะตาย
โอ้ไม่ไหว
เออ
โอ้
บอกแล้วกบกากไอ้เหี้ย
ไอ้กบ โอ้ยกบโยนเหี้ย
นี่มันมีเหี้ยอะไรกวะฮะ
กบกากไอ้เหี้ย
กูนึกว่ามันจะดึงได้กูจะทำให้คนเสร็จทุกคนกันเป็นเด็กแว้นให้หมดเลยจะได้วิ่งกันเร็วๆวิ่ง
ยา
อ้า
โอ้เบบี้
ว
โอ้ทีมอย่าโยนเฮ้ย
ไอสัตว์กูแม่งโดนประชิดแม่งกูก็ตายห่าเนี่ย ไอเชี่ยมันมาเคลียร์เลยละ ปิ้ว อ่ะเจ็บนะเจ็บก็เจ็บอยู่นะน้องก็เจ็บอยู่นะ
ปั๊บโอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหนะ
เฮ้ย ไอ้ก บมาด้วยไอ้กบโอ้ไอ้กบกูตายละเจอกัน
เอ้ยไม่ภัยสังคม
อืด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 
ภัยสังคม
ไปสังคมยังรอดอยู่
เฮ้ยบุ๊กมาดักบุ๊ก
ฮะ โอเค
เออมาแล้วมันเห็นละ
ไม่เป็นไร กูตีหลัง
เฮ้ยมันมีเราอยู่แค่สองคนว่ะ
เอ้ยสวยสวยสวย
งัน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 
เฮ้ย
แม็กมา
เฮ้ยน้อง
แม็กมาเออ
ยิงจบมันสักทีไอ้สัตว์คิวเลยมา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 
เออ เออ เออตีเออ
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
เออ
ไหนคิวเลยนะ
ตกใจไปกลางแล้ว
ไอ้เหี้ย แม็กกูเอาหมดเลยแล้วกูว่า
ไม่ต้องเอา
ไม่
ไอ้เหี้ย
ต้องเลย
เกินไปไหมเฮ้ย
เอาทำเหี้ยอะไรมึงอะ
เฮ้ยเอาไปแบกพวกมึงอ่ะ
คุณจะออก
โอ้ไม่นะ
พอมันเข้ามาหมดแล้วจะเฮ้ยเฮ้ยบอย มันกล้าเขาขนาดนี้ว้า
กูมา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลองหนจะไปดิ
เพื่อนกูมา
กูตาย
ลองหน
กูตายโอ้
เอ๊ะ
ดูทรงแล้วไม่น่ารอดหรอกไอ้เหี้ยใส่ตัวเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะกูยังต้นเกมอยู่เลยกูยังต้นเกมอยู่เลยกูยังต้นเกมอยู่เลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ในพูดมาแต่
บกเดบกบกเด
ไอ้เหี้ยไม่ได้วะระยะมันเกินนะระยะมันเกิน
บกบกเดบก บกบก
ไอ้เหี้ยมันออกระยะกู ไอ้ข่วยแม่ง
เล่นลิเลียสีทองไหม
ตาย
ไอ้ควาย
เอ้ยมันเวทบัฟเกอร์ ไอ้เหี้ยออฟเล่นกระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์แม่งไอ้
ไม่ไอ้ดีอยู่แรงนะ ทำไรอ่ะ
โอ้ cheers baby
ทำไมฮัลโหล
cheers baby
เฮ้ย
โอ้ได้เลย
บุ๊กเด็กเก่าบุ๊ก
เฮ้ยวีโร่มาข้างหลัง
เอาเข้าใหม่ได้ไอ้เหี้ยเอาเข้าใหม่ได้ไอ้สัตว์
เหี้ย
โอ้ไม่นะไอ้เหี้ยวีโร่
กูน่าจะไอ้นี่ตั้งแต่แรกไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลย
เหี้ยโทรศัพท์ออกจะแพงแท้ๆเหี้ย
iPhone 8
ไอ้
รุ่นสมัยไหน
รุ่นเด๋ออย่างว่าไอ้เหี้ย
อย่างน้อยๆมึงก็เปลี่ยนเน็ตให้ไม่ใช่ TOA ได้ไหม
เอา
เปลี่ยนแล้ว
นะ
ออฟเลนกูไปละ
นั่นแหละ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบินก็ไม่บินสักทีฮะ
ต้องเกิดนะน้อง
โอ้
บินก็
เฮ้ยโอ้โห
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ความผิดกูเลยเหี้ยกูไม่ใช่ความผิดกูไอ้สัตว์ไม่ใช่ความผิดกูไอ้เหี้ย
มันอาจจะดักมันอาจจะดักใช่แล้วมันอาจจะดัก กูไม่
ไปกลางแตกเฮ้ย
ไม่ฟังครับไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง
ดีแม่
เหี้ย
ไม่ฟังไม่ฟัง
ไอ้เหี้ยมาก
ไม่ฟังไม่ฟังไอ้
ไอ้เหี้ยมึงไปอัพเน็ตตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ย
แตกไปแล้วแตกไปแล้ว
ไม่ฟังไม่ฟัง
ช่วยด้วย
มาแล้ว
ตับช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้ว เอ้ยกบพูดนี้เราไปช่วยมึงเองจงกลายเป็นเด็กแว้นซะเถอะจงกลายเป็นเด็กแว้
ฮะอืม อืม
โอ้ไม่นะ
น
อืม
ยืดยืดยืด
ไม่ตายว่ะ
โอ้
อ้าว
เย็นไหมเย็นไหม
เรียบร้อย
เออกูเป็นเด็กแว้นแล้วกูเป็นเด็กแว้นแล้ว
กูโดนช็อตตาย
ไม่ตายว่ะเหี้ยพวกโง่
ไอ้เหี้ยคนไม่มีเด็ดจะมาด่าว่ากูดี อ๋อกระจอกกว่า
เน็ตทูโคตรกระจอกเลย
4G อีกเหรอ
มันแย่งไก่ไบ
เฮ้ย
มึงก็เลยต้องเสียสละ
เออเหี้ย
แตก
เยี่ยมเลย
ไอ้กบกูไปไหนวะ
เอาบ้าเอาบอเอาบอเอาบอโอ้ยเชี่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 ย
ชิบหาย ชิบหาย
อะไรของพวกคุณอะไร
อย่า
โอ้เข้าไปแล้วอย่า
อย่า
โอ้เข้าเลยจริงด้วยมัน่เข้าจริงๆด้วย
ไม
ออกไงอ่ะไอ้เหี้ยออกได้ดิออกได้ออกได้ออกได้อย่างเงี้ยออกได้
เฮ้ย
ไอ้อยู่ได้อยู่ดีวะ
เฮ้ยถอยมาถอยมาพี่ชาย
เออมันไล่สุดเลยมันไล่สุดเลย
ไอ้ยู
ไอ้เหี้ยมันกล้าไล่กูจังเหรอ
มันจะยกมันจะยกนะเนี่ย
อ้า
เจ็บเจ็บ
โดนแซฟตาย
ตายเลย
เอ้ย
อย่าเพิ่งไปบวกกันนะน้องๆ
ทำไมกูจนสุดวะไอ้สัส
ก็มึงเน็ตได้ดีอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเข้าไปอีกแล้วมันจะเอาอีกแล้วปะเนี่ยมันจะเอาอีกแล้วปะเนี่ย
เออมันเอาแครี่เฮ้ยเข้าสุดว่ะเฮ้ยเขาไม่มีเบรกเลย
ตายนะ ตายนะตายนะ
ไอ้นะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูโดนกู
ตายนะ
ตัก
โดนกูโดนกูโดน ไอ้สัตว์กูโดนอ้าวไอ้เหี้ยเด็กแว้นไอ้สัตว์ skill เด็กแว้น
ได้คิวได้คิวได้
เฮ้ยมันโดด
โอ้ไม่นะทีมไม่
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ หวัดดีจ้า
มันไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
หวัดดีจ้า ดีจ้า
ตายนะ
ว้าวเรียบร้อย
หลอก หลอกขายสัตว์ประมาท
เออ
ไอ้เหี้ยตก
โอ้ไอ้บูไปโยนต้นเกมทำไมวะโอ้
กูไม่ได้โยนโทษเห็นดูในสัตว์
เออไม่นะ
เห็นดู
อย่า
เหมือนดีสมัยก่อนไหน
ในสัตว์
คือจะได้ไหมเฮ้ย
เกิดมาไม่เคยเอา
ทำไมวะเฮ้ย
ไม่เคยเอาเรื่องนี้ในอดีตมาพูดอ่ะเรื่องในอดีต
สมัยนี้ก็เพลาๆลงบ้าง
ยังเป็นอยู่เหรอ
แต่สมัยนี้เพลาๆลงละ
มึงสักตัวเหอะ
โอ้โห
อู้เหี้ยอุ้ยว้าว
โอ้โหโอ้
น่ายิงเทลเลือดครึ่งหลอดตายอยู่นะเนี่ย
โอ้ย
โอเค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  เฮ้ยนั่น ทำไมมาดีกว่า
โอเค Google
ใครล็อกเหี้ยอะไรอีกวะ
โอเค Google จะไปไหม
ไปดีแล้วอะไรโอ้
ไปดิ
เออบู
กูไม่มี skill กูไม่มี skill ใจเย็นใจเย็น
โอ้
เอามันเออสวยดาว
เออ
ดักดักดัก
เฮ้ยเอาคนเดียวเลย
กูเข้าไฟไม่ได้นะ
เอาคนเดียวเฮ้ยเอาคนเดียวเลย
เข้าไฟไม่ได้นะ
เอาคนเดียว
เข้าไฟไม่ได้
ตาย
โอเคได้
มาล็อกโก
เฮ้ยมัน ไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้วไอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาล็อกโก
อยู่นี่อยู่นี่ฆ่าให้ฆ่าให้ นี่ใครเนี่ย
เฮ้ยใช่ใช่
มาล็อกโก
ใช่ไม่มีชื่อใช่คนไม่มี skin นะ
ต่อไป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 
ไม่มี skin ขนาดไหนกันเจียวขนาดไหนกันเจียว
มาล็อกโก
ก็บอกแล้วจะได้ใจจะได้เปิดแมปหรือล้างก็ล้างไง
แย่แล้วจนแล้วแย่แล้ว
ไม่ไปกันล่างว่ะตันกลางได้นะเนี่ย
เฮ้ยจะเอาว่ะเฮ้ย
ไอ้หัวดอเดี๋ยวเปล่า
เฮ้ยจะเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาให้ได้ว่ะไปถอยมา
เฮ้ยจะเอาเฮ้ย
เฮ้ย
เด็กแว้นก็ได้อะไอ้เหี้ยเอาสักอย่างเถอะ
เด็กวัน
อย่าล่อมาดิ
โอ้โห
ฮึบ
โอ้โห
ฮึบ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นหรือเปล่าทุกคนเห็นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยใครปล่อยดาววะ
ถาม
โอ้
ทุกคนเห็นหรือเปล่า
ถามว่าอายไหม
ทุกคนเห็นหรือเปล่า
ไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มีใครดูกูไอ้สัตว์อ้อย
ไอเด ไม่ ไม่ เดไม่ ไม่เตเดเฮีย
ตีแล้วเนี่ย คิวเรนมา
ทุกคนเห็นหรือเปล่าไอ้แต่ตะกี้ยังโคตร
ไหน
คิวเรนมาคิวเรนมา
เขินเลยโคตรเขิน
พี่กบครับอยู่กับผมหน่อยครับ
คิวเรนมาไอ้ควาย
เออหมายพี่
มึงเล่นโหมดอะไรกันเนี่ย
55 ไง
ฮ่าฮ่า
ธรรมดา
เล่นของแพงนะมึงอ่ะมึงด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวด้วย
เอานี่ทำไม
แม่ง
เอาฆ่าแม่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอา
ฮะเอาไหมฮะเจอกบกินไหมเอากบกินเปล่ากินกบเปล่าน้อง
ตบเนี้ยตบเนี้ย
นี่ไงแซฟไงโง่ไงโง่
มึงจะเอาอีกเหรอ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ shit baby
โง่ เอา ไอ้เหี้ย
ไม่จริงตัวมัน
เขาขายกูตายเลยสัตว์
เป็นไงบ้างกูน้อง เอาเปล่าเอาเอาก็เหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยอย่าเพิ่งบวกขอร้องอย่าเพิ่งบวกขอร้องอย่าเพิ่งบวกขอร้องอย่าเพิ่งบวก
โอ้ยแงน แงน
กูบ่นหูซ้ายด้วยไอ้เหี้ยเลย
หูซ้าย หูซ้ายอ้าวมันเอามาก่อน
โอ้ยเหี้ย
ทัสเกเตคุดาไซ
คือเป็นเหี้ยอะไรมึงเลิกให้มันเข้าพวกนั้นนี่กูได้ร้านมังกรได้ไอ้ควาย
ทัสเกเตคุดาไซ เทมันติดแล้ว ไอ้ดีซ้ำยังไม่มา
ไม่อยู่
เออคุณทะลึ่งนะทะลึ่งนะทะลึ่งนะ
เอาไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยนี่มันเหี้ย
ถอยถอย ถอยไอ้เหี้ย ปักผักแม่งเลยเ
หายตัว
ไม่ดู carry อีกนะไอ้ควายไม่ดู carry อีกนะไอ้สัตว์ไม่ดู
หี้ยแม่งเลยสัตว์
carry นะกูไม่รู้นะ
โอ้ลุงกูหาพ่อไงเหรอลุ่งกูหาพ่อ่
ไม ไม
ไม่มี skill อะไรไอ้ควาย
ไม่เวทฮึบฮึบโอ้โหเรียบร้อยตาย
ไอ้รอดเหรอ
โอ้
ทำไมต้องเป็นกูที่รอดด้วยวะไอ้เหี้ย รอด
เออมึง
RPG RPG
สู้เขาสู้เขาสู้นักดาบสู้วีฟสู้วีฟ
ปุ๊บมึงจะไปตีอย่างนั้นได้ไง
สู้กับวีฟสู้กับวีเออ
ใส่ลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแบกพวกมึงเนี่ยทุกตัวเลยเป็นเหี้ยกัน
อย่างน้อยผมก็ได้อาชีพไป15 คนนะครับสุดยอดไปเลย
ธนูอุ้ยกดผิด กูกดผิด House รู้จักมั้ยรู้จัก Charles ไหม
ชาวที่เขาชอบเล่น PUBG แล้วเราชอบโดน stream snipe อะนะ
มันเห็นแล้วแน่เลยว่าเล็กเนี่ย
เอาที่เขาวิ่งหัวพ่อหมาโยน
ไม่ ไม่รู้จักหรอกโทษที
เปลี่ยนแล้ว
ไปละคมไปละคมเอาซ้ายไปละคมไปละคมไปละคมเฮ้ยใครเอามาใครมาใครมา
เหี้ยตายโอ้ยเดียว
เฮ้ยใกล้ตายนะใกล้ตายนะใกล้ตายนะ
เดี๋ยว มันกลับปะเนี่ยมันต้องกลับไม่แน่เลยเว้ย
เซ็ตไม่อยู่อ่ะมันจะไหวไหม
ต้องให้แม็กไอ้นี้เออ
แม็กมีอันติเปล่า
แม็กมันมี ulti แหละ
ไอ้เชี่ยกู skill ว่าวเลยเนี่ยฮะ แล้วมือตีกันตรงนี้อะไร
ตี
ตีมันตีมันนี่ตีมัน
เอาเล่นมา
ตี
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ตี ตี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 
โดนกูโดนกูไอ้สัตว์โดนกู
ตี ตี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 
ตายตายตาย
ชนะไฟเว้ย ชนะไฟเว้ย
จบได้จบได้จบได้เฮ้ยจบได้เฮ้ย
ไป ไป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 
มึงเกิดมาแล้วมึงการนายควาย
ไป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 
มึงการนายควาย
เฮ้ยพวกคนนี้ไม่กลัวโดน
กูเลย
speed ฮุดป้อมเหรอ
ไม่มีใคร ขายว่าเปล่า
มาดิเหี้ย
ว่าเปล่ามึงอ่ะว่าเปล่าว่าเปล่า
เออ
ว่ามึงอ่ะ ที่ยังแบกจบดีสัตว์
โชนไปน้องชาย
มึงจะป๊อปโดนทันก่อนเหรอไอ้ควายจบดิ
ไปเลย เย้ เย็ดเค
เฮ้ยผมได้เหรียญเงิน support ว่ะแต่ไม่ได้เหรียญทอง
พี่บุ๊คนะครับพี่บุ๊คนะครับ
เหนื่อย
พี่บุ๊คนะครับเปลี่ยนโหมดแม่งเลย
เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยพอหมดไหนแบกไม่ได้แม่งไอ้เหี้ยก็